สนับสนุนโดย
กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอยากจะเรียนถามอาจารย์นิดนึงนะครับว่าจากจุดเริ่มต้นที่เราทำธุรกิจมาจนถึงวันนี้อาจารย์คิดว่าเคล็ดลับความสำเร็จเคล็ดลับการทำงานของอาจารย์อยู่ที่ตรงไหนช่วยเผยเคล็ดลับให้เราฟังสักนิดนึงครับ
เคล็ดลับการทำงานของดิฉันเองนะคะ คือจะดูว่าวันไหนเนี่ยมีประชุมของบริษัทบ้าง
อ่า
วันไหนจะมีการประชุมกลุ่มย่อยบ้าง
ครับ
ในแต่ละสายงานนะคะ
ครับ
เราจะไปช่วยทุกวัน
ครับ
ที่มีการนัดหมายเอาไว้
ครับ
จนกระทั่งทีมงานนั้นประสบความสำเร็จ
ครับ
นะคะ อย่างสมมุติว่าเกษตรกรนี่แหละ เราไปครั้งเดียวก็ไม่จบนะคะ ต้องไปตลอดไปประชุมกลุ่มย่อยไปสอนเขาทำลำไยบ้าง ให้จนเก่งจนผลผลิตออกมาได้ดี
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็รู้วิธีการทำงานเขาก็สานต่อจากเราได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ ก็ทำให้ ธุรกิจเราเนี่ยหรือเครือข่ายเราเนี่ยไปอย่างรวดเร็วนะคะ
ครับ
จากที่เราอาจารย์เออรี่มา3 ปีนะคะ
ครับ
ก็เลยมาช่วยทีมงานเต็มที่
อืม
ทีมงานก็เติบโต
ครับ
จากการที่เราเป็นครูมาเนี่ยตั้ง 36 ปีนี่แหละไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนต่างประเทศ
ครับ
แต่พอกลับมา
อืม
เออรี่มา 3 ปีนี่นะคะ ปรากฏว่าได้ไปหลายประเทศนะคะ
ครับ
ปีแรกนี่ก็ได้ไปประเทศสิงคโปร์
ครับ
ปีที่2ก็ ครั้งที่2ก็จะไปเกาหลี
ครับ
ครั้งที่3ก็ไปปักกิ่งมา
ครับ
ทริปหน้าก็คงจะไปญี่ปุ่นต่อนะคะพร้อมทีมงานนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้สิ่งที่เราได้รับจาก Giffarine
ครับ
ถือว่าเป็นธุรกิจที่มหัศจรรย์
ครับ
เป็นธุรกิจที่สามารถที่สบายใจ นะคะ อันนี้คือสามารถที่จะเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานได้
ครับ
อาจารย์ชอบตรงนี้ชอบเป็นมรดก
ครับ ครับ
นะคะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วผมลองประมวลผลอาจารย์เคยลองนั่งนึกย้อนกลับไปในอดีตจนกระทั่งวันนี้ไหมครับว่าตั้งแต่ตัดสินใจทำ Giffarine อย่างจริงจังเนี่ย Giffarine ได้สร้างสิ่งดีๆอะไรให้กับชีวิตครอบครัวของอาจารย์บ้างครับ
พูดถึงว่าทรัพย์สินหรือว่าเงินทองที่เราได้จาก Giffarine นะคะ คือเป็นข้าราชการบำนาญ ก็ 20,000 กว่าบาท
ครับ
ถ้าถามว่า ได้เก็บไหม ในขณะที่เศรษฐกิจทุกวันนี้ไม่พอกินพอใช้หรอก 20,000 กว่าบาทนะคะแต่ถ้าไม่มี
ครับ
Giffarine เนี่ยคงจะสร้างอะไรไม่ได้
ครับ
คงยังใช้หนี้สินยังไม่หมด
ครับ
แต่มี Giffarine เข้ามาช่วย
ครับ
เพราะว่าเราก็ถือว่ารายได้ตรงนี้ก็เป็นเลข6หลัก
ครับ
นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้เก็บได้มีทรัพย์สมบัติมีบ้านหลายหลัง
ครับ
มีรถหลายคันตอนนี้กำลังสร้างห้องพักให้กับสมาชิกองค์กรที่อยู่ต่างอำเภอ
ครับ
ได้มาพักมาศึกษามาเรียนรู้
ครับ ครับ
เพราะงานเกษตรนี่ต้องเรียนรู้อย่างจริงจังนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงสินทรัพย์ที่ได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ 20 ล้าน
อือหือ
ได้จากตรงนี้นะคะ
ครับ
เป็นสินทรัพย์เป็นทั้งเงินด้วย ก
ครับ
็ถือว่าเป็นธุรกิจมหัศจรรย์มากนะคะ
ครับ
ที่ได้รับจากตรงนี้มาที่เราค่ะ
ครับ ผมกำลังย้อนไปอาจารย์เองเนี่ยสาเหตุที่เราใช้คำว่า ดิ้นรนหาอาชีพที่2อยู่ตลอดเนี่ยเพราะเรานึกถึงลูก
ค่ะ
ตอนทำขนมเนี่ยก็คิดถึงแต่ลูกทำขนมส่งขนม8อำเภอเสาร์อาทิตย์ก็กะจะเก็บเงินเนี่ยเอาไว้ให้ลูกเอาไว้กินไว้ใช้แต่เห็นว่าพอมาทำ Giffarine อาจารย์เริ่มเปรียบเทียบและมองว่าโอ้ถ้าเกิดวันไหนที่เราหยุดทำขนมไปเนี่ยสงสัยลูกก็จะไม่มีรายได้แต่พอมาทำ Giffarine ปั๊บอาจารย์มองว่าชอบตรงที่ว่าธุรกิจนี้มันจะกลายเป็นมรดกให้กับลูกของอาจารย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ นั่นก็คือสิ่งที่อาจารย์วิเคราะห์มาโดยตลอดนะเป้าหมายต่อไปในอนาคตใน
ค่ะ
Giffarine อาจารย์วางเป้าหมายไว้ยังไง
เป้าหมายอนาคตก็อยากจะช่วยเหลือทีมงานนะคะที่ตามเรามาให้ประสบความสำเร็จในระดับสูงๆขึ้นไป
ครับ
ตอนนั้นอาจารย์ก็คิดว่า Crown Diamond นั่นแหละ อนาคตนะคะ
<laughs> ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรียนถามเพิ่มเติมว่าแรงบันดาลใจเขาบอกมนุษย์เราทุกคนเนี่ยจะตื่นขึ้นมาแล้วอยากจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าไม่มีแรงบันดาลใจที่มากพอบางทีมันอาจจะทำไม่สำเร็จนะมาถึงวันนี้อาจารย์มองว่าแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของอาจารย์อยู่ที่ตรงไหน
แรงบันดาลใจของดิฉันนะคะ คือลูกนะคะ
ครับ
เท่าที่มองดูทุกวันนะคะว่าอาชีพหรือธุรกิจต่างๆนี่แหละไม่มีความมั่นคง
ครับ
นะคะจะทำอะไรจะค้าขายอะไรก็ไม่มีหลักที่ความมั่นคงแต่ถ้า
ครับ
Giffarine มองเห็นโอกาสที่ว่ามันเป็นเครือข่าย
ครับ
คุณหมอไม่ได้ตัดใครออกจาก องค์กรเลย
ครับ
ตัวนี้คือมั่นใจบริษัทดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างสินค้าดี
ครับ
แล้วก็เป็นมรดกตกทอดด้วยอันนี้คือความมั่นใจนะคะในการธุรกิจ Giffarine ค่ะ
ครับอาจารย์มองว่าเวลาอาจารย์เจอเหตุการณ์ที่อาจจะผ่านเข้ามาเป็นอุปสรรค อาจจะผ่านเข้ามาเป็นปัญหา เคยมีความรู้สึกท้อแท้บ้างไหมฮะในการทำงาน
ไม่เคยมีค่ะ
ไม่เคยมีเลย
ไม่เคยมี เพราะเป็นคนชอบทำงานอยู่แล้ว
โอ้สุดยอดมาก
นะคะ
ทุกอย่างที่ทำมารู้สึกว่าโอ้ยนี่ยังไม่ลำบากอะไรเลยมันไม่มองไม่เห็นความลำบากมองไม่เห็นปัญหามองไม่เห็นอุปสรรคทำมาตลอดนี่ไม่เคยท้อเลย
ไม่เคยค่ะเพราะอาจารย์คิดว่านะคะเมื่อก่อนทำขนมเนี่ยไม่ได้หลับไม่นอนแล้วไม่ได้เงิน
อ่า
แต่ตรงนี้ฮะมันง่าย
<laughs> ครับ
ได้เที่ยว
ครับ
นะคะไปหาเพื่อนหาญาติพี่น้องหาองค์กร
ครับ
ได้เที่ยวได้กินได้เงิน
ครับ
ตรงนี้ถือว่าสุดยอด
ครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เห็นจะต้องทุกข์ใจ
นะคะ ค่ะ
กับงานที่ไม่ลำบากไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่เสี่ยงถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่อาจารย์มองว่าคำว่าท้อสะกดไม่เป็น
ไม่เป็น
มาตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
นะมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับทีนี้เส้นทางการเดินในชีวิตของอาจารย์นะฮะผมคิดว่ามาถึงตรงนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
ผ่านมาเยอะหลากหลายเหตุการณ์อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับที่ช่วยเป็นกำลังใจให้เรามาถึงวันนี้ฮะ
อันดับแรกนะคะขอบคุณคุณหมอต้อยนะคะซึ่งเป็นประธานกรรมการบริษัท
ครับ
นะคะผู้บริหารระดับสูง downline sideline นะคะแล้วก็ครอบครัวนะคะ สิ่งที่ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับแน่นอนว่ายังมีอีกหลายๆท่านนะฮะอาจารย์ที่เขา เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยแต่ด้วยเวลาที่มีจำกัดอาจจะไม่สามารถขอบคุณได้หมดทุกคนนะฮะแต่อยากจะให้อาจารย์ช่วยลองวิเคราะห์สิครับว่าถ้าคนหนึ่งคนเขาจะ เริ่มต้นเข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย Giffarine อาจารย์สมมุติคนคนนี้เขาเป็นคนพูดก็ไม่ค่อยเก่ง นะต้นทุนก็อาจจะมีไม่มาก แล้วก็เป็นคนที่อยากประสบความสำเร็จเหมือนอาจารย์น่ะ แต่ยังขาดความมั่นใจในตัวเองอยู่อาจารย์มีอะไรจะแนะนำคนแบบนี้ไหมฮะอยากทำแต่ไม่กล้าอยากสำเร็จแต่ไม่มั่นใจคิดว่าตัวเองพูดไม่เก่งคิดว่าตัวเองไม่มีทุนอาจารย์มีวิธีการแนะนำคนที่มีบุคลิกแบบนี้ไหมฮะ
การแนะนำคนที่อยากทำธุรกิจนะคะ มันก็ไม่ยาก เพียงแต่ท่านก็เปิดใจ
ครับ
ในการใช้สินค้าก่อน นะคะ พาไปศึกษาดูงาน อธิบายความเป็นไปมาของบริษัทของเรานะ
ครับ
เพียงแต่ซื้อกินซื้อใช้ คุณก็มีผลประโยชน์ละ
ครับ
ใช่ไหมคะ ถ้าคุณไปซื้อของที่อื่นเนี่ย คุณก็ไม่ได้อะไรคืนแต่ถ้าคุณมาซื้อที่
ครับ
Giffarine อย่างน้อยคุณก็มีเงินคืน
ครับ
และก็มีประกันแถมอีก120,000 ก็เล่าให้ฟังอย่างนี้
ครับ ครับ
นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราช่วยเหลือคนที่กำลังจะเริ่มทำใหม่
ครับ
นะคะ ขอให้ใช้ก่อน นะค่อยทำค่อยคิดค่อยนี่ไป
ครับ
แล้วก็อย่างน้อยก็มีการประชุมสัมมนาที่ไหนแล้วก็พาไปฟัง
ครับ
นะคะ อันนี้คือการเปิดใจเขาช่วยคุยให้เขาฟังว่ามันเป็นอย่างนี้มันไม่ยากนะ
ครับ
ไหนๆเราก็ใช้สินค้าอยู่แล้ว ลองดูซิ ลองเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าดู จากท้องตลาดมาเป็น Giffarine แค่นั้นเอง ท่านก็จะประสบความสำเร็จไป
ครับ
50% แล้ว
ครับ
ค่ะ
แปลว่าอาจารย์จะให้เขาเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆก่อน
ค่ะ
ถ้าเขาอยากทำอย่าเพิ่งไปทำงานยาก
ค่ะ
แต่ให้มาทำงานง่ายๆ นะเริ่มจากซื้อกินซื้อใช้ก่อนใช่ไหมครับอาจารย์มีไหมครับที่ทีมงานที่เขาเข้ามาทำธุรกิจกับเราแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขารู้สึกว่าเขา อยากจะเติบโตอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนอาจารย์แต่เขาท้อแท้หมดกำลังใจอาจารย์มีวิธีการ จุดพลังในตัวเขายังไงฮะถ้าเกิดมีทีมที่กำลัง เกิดท้อแท้ต่อปัญหาในชีวิตหมดกำลังใจขึ้นมาอาจารย์มีวิธีการเสริมแรงจูงใจให้เขายังไง
ก็มีโอกาสที่ให้กำลังใจค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะมีปัญหาเรื่องครอบครัว
ครับ
อธิบายฟังบอกว่าตั้งสติให้ได้นะ ค่อยคิด ค่อยทำ เดี๋ยวอาจารย์จะไปช่วยดูแลอะไรให้
ครับ ครับ
นะคะ ก็ค่อยๆทำไป แนะนำไป ไปพบปะบ่อยๆ
ครับ
พาไปโน่นพาไปนี่ ก็เขาก็มีกำลังใจ
ครับ
ในเมื่อเราบอกว่าจะช่วยเหลือเขาให้ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ เราให้ความหวังไงฮะ
ครับ ครับ
จะไปช่วยนะ ไม่เป็นไร ทำเถอะ เดี๋ยวจะไปช่วย
ครับ
อันนี้สิ่งที่เขามั่นใจเขาก็เลย คิดจะทำค่ะ
กำลังใจดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
อาจารย์มองว่าเวลาเจอทีมงานที่หมดกำลังใจตัวเราต้องรีบไปหาเลย
ค่ะ
ตัวเราต้องรีบไปแนะนำแล้วก็ต้องรีบไปช่วยเขาทันที
ค่ะ ค่ะ
อย่าปล่อยให้เขาหมดกำลังใจนานใช่ไหมครับแล้วได้ผลไหมวิธีนี้
ใช่ค่ะ ได้ผลค่ะ
<laughs> กลับมาคึกคักมีพลังเหมือนเดิม
คึกคัก ค่ะ
นะครับที่ผมถามแบบนี้เนี่ยนะท่านผู้ชมเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยเป็นคนที่ทำงานและต้องเรียกว่าแพ้ใจตัวเอง
ค่ะ
คำว่าแพ้ใจตัวเองก็คืออาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอ
ค่ะ
อาจจะเป็นคนที่หวั่นไหว
ค่ะ
ต่อสิ่งรบกวน
ค่ะ
รอบๆตัว
ค่ะ
จนทำให้บางทีสมาธิในการทำงานมันขาดหายไปนะครับแต่อาจารย์ศรีนวลตั้งแต่คุยมาในช่วงแรกเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น นะและทำอะไรก็ทำจริงแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยเป้าหมายของตัวเองไปง่ายๆนะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตในวัยเด็กที่เธอเป็นคนขยันและก็ตั้งใจทำงานมาโดยตลอดจนกระทั่งเรียนจบแต่งงานทำงานมีครอบครัวก็ยังคงยืนยันว่ามนุษย์เราเนี่ยสามารถมี2อาชีพได้สามารถทำงานควบคู่กับงานประจำได้และวันนี้เธอคือตัวอย่างหนึ่งครับของคนที่อดทนขยันแล้วก็เป็นคนที่มีพลังบวกอยู่ในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมยังไงต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากนะครับวันนี้ทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Giffarine นั่นเองนะครับครั้งต่อไปรายการของเราจะนำเสนอแรงบันดาลใจอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมพร้อมทั้งอาจารย์ศรีนวลคงต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ